สัญญาสังขารวิญญาณ รูปมหาภูตาสีเนี่ยที่นั่งกันอยู่ทั้งหมดที่เราเห็นทุกอย่างได้เนี่ยเรียกว่ารูปทั้งหมดตาหูจมูกลิ้นกายนี่ก็เรียกว่ารูปที่นั่งอยู่เก้าอี้เบาะอาสนะเสื้อผ้าหน้าผมเห็นกันละกันนี่เรียกว่ารูปเวทนาความรู้สึกในใจอันนี้เป็นนามเวทนาคือความรู้สึกสุขบ้างความรู้สึกทุกข์บ้างความรู้สึกไม่สุขไม่ทุกข์บ้างนี่เรียกว่าเวทนาเป็นอารมณ์ที่เกิดขึ้นในใจ สัญญาความจำได้หมายรู้เป็นความจำที่มีในใจเราความจำได้หมายรู้ สังขารเป็นการปรุงแต่งให้มีให้เป็นการปรุงแต่งเช่นอะไรกระโถนใบนี้สวยจังเลยอยากได้กลับบ้านจังเลยเขาทำยังไงเนาะเนี่ยปรุงแต่งแล้วมันอยู่ของมันเฉยๆก็ไปปรุงแต่งมันว่าเป็นยังไง ตัวสุดท้ายวิญญาณผู้รู้แจ้งในอารมณ์ เราจะรู้ว่ากระโถนมันมีสีอะไรได้เป็นยังไงแข็งไม่แข็งเนี่ยเราต้องรู้จากมโน กระทบกับวิญญาณคือธรรมอารมณ์อารมณ์มันกระทบกันแล้วก็เข้าไปรู้ในสิ่งนี้ มันจะลึกซึ้งนิดนึงไม่อธิบายไปอธิบายในภาคปฏิบัติไอ้ตัวเนี้ยห้าอย่างเนี่ยเรียกว่ากองทุกข์ของเรา อุปทานขันธ์หรือปัญจุปาทานขันธ์นั่นแหละคือกองทุกข์ก็คือขันธ์ห้า พวกเราทุกคนเนี่ยมีขันธ์ห้ากันหมดทุกคนมีอยู่ในความเป็นตัวเป็นตนของเราเองเนี่ยเรียกว่ากองทุกข์คือขันธ์ห้าเป็นทุกข์ ดังนั้นเมื่อเรามีความทุกข์เรื่องขันธ์ห้าเป็นกองทุกข์ตัวนี้เนี่ยมันเลยจึงเป็นเหตุเป็นปัจจัยที่เราเนี่ยเข้าไปยึดสิ่งเนี่ยว่าเป็นของเราเรายึดหน้าตาเราผมเราเสื้อผ้าหน้าผมความสวยความงามความหล่อความดำ เราพยายามยึดมั่นถือมั่นในสิ่งเนี้ยว่าเป็นของตัวเราเองเรายึดมันว่าเป็นของเรา ดังนั้นเราจึงทุกข์จากสิ่งเหล่านี้ไง หน้าเหี่ยวทุกข์ไหมทุกข์ก็ต้องทำอะไรร้อยไหมเอ่ยฉีดโบท็อกเอ่ยเอาเซลงเซรั่มมาทึงมาดึงไว้ ผมงอกเราเริ่มทำอะไรเริ่มย้อมผมให้ดำเป็นขาว ร่างกายเริ่มทรุดโทรมเหี่ยวย่นเริ่มทำยังไงเริ่มกินวิตามินเริ่มเอาอันนั้นมาฉีดเริ่มเอาอันนั้นมาทา เพราะอะไรเราเริ่มเกิดความทุกข์ในมันหน้าตาสดๆไม่ได้นะต้องทำอะไรต้องใส่หน้าสำอางต้องใส่เครื่องสำอางต้องเอาแป้งมาทาต้องเอาลิปสติกมาทาเพราะอะไรเราทนต่อหน้าสดๆของตัวเองไม่ได้ มันน่าสลดสังเวชเวลาเห็นหน้าสดอย่างเงี้ยนะ พอเวลามันเป็นเหตุเป็นปัจจัยอย่างนี้ปุ๊บมันจะเกิดอะไรขึ้นมันก็เกิดความทุกข์ร้อนในใจ เวลาความทุกข์มันเกิดขึ้นเนี่ย ผู้หญิงเวลาแต่งหน้าเนี่ยเราแต่งให้ใครดู เราแต่งให้ตัวเองดูหรือแต่งให้สามีเราดู ใครว่าแต่งให้สามีดูยกมือหน่อย ผู้หญิง ให้ผู้ชายดูใช่ป่ะ เราแต่งให้ผู้ชายดูไม่ได้แต่งให้เราดูใช่ไหมและคำถามคือเวลาผู้ชายทักว่าเขียนคิ้วหนาเกินไปทำไมโกรธเขาล่ะก็ในเมื่อมึงเป็นคนบอกว่าแต่งให้เขาดูอ่ะมึงก็ต้องทำตามความพอใจเขาสิสรุปแต่งความพอใจมึงหรือแต่งความพอใจผัวมึงสรุป ตามความพอใจตัวเองใช่ไหม เผาก็แต่งหน้าหนาเกินไปหรือเปล่าเธอโกรธไหมโกรธเลยเริ่มไม่พอใจแล้วเห็นไหมแต่งหน้าหนาเกินไปสรุปแต่งให้ใครดูวะเนี่ย เราอุตส่าห์คอมเมนต์แล้วนะมันรับความคอมเมนต์นี่ไม่ได้นะสรุปแต่งให้ใครดูตัวเองดังนั้นสิ่งที่เราทำเราตอบสนองต่อความต้องการของใครก่อนตอบสนองต่อความต้องการของตัวเองก่อนคนอื่นค่อยว่ากัน ดังนั้นคนอื่นแนะนำมาเป็นไงค่อยแก้ไขทีหลังอ่ะปรับเปลี่ยนไปทีเล็กทีน้อยแต่นี่ใช้ได้เรียกว่ากลับมาแก้ไขที่ตัวเอง แสดงว่าเรายังไม่ยอมรับตามความเป็นจริง ถ้าเราสามารถยอมรับตามความเป็นจริงได้ เราจะทุกข์น้อยลง แต่ก็อย่ายอมรับความเป็นจริงมากจนเกินไปนะถึงขั้นไม่ดูแลตัวเองเลยปล่อยปละละเลยจนผัวทิ้งอันนี้ก็ไม่ไหวนะอันนี้ก็เกินไปนิดหนึ่งต้องรู้จักพอประมาณพอประมาณอาจารย์พูดเสมอว่าเกิดเป็นผู้หญิงเนี่ยต้องสวยตลอดเวลาเพราะไม่งั้นผัวมันจะเบื่อแต่ถ้าสันดานผัวมันคิดจะเบื่อตลอดเวลาเนี่ยอันนี้ก็ช่วยไม่ได้นะตัวใครตัวมันอันนี้มันน่าจะเบื่อที่สันดานอย่างเดียวแล้วไม่ได้ไม่ได้น่าจะเบื่อแค่ความสวยความงาม เพราะฉะนั้นถ้าเรายอมรับตามความเป็นจริงได้จะทุกข์น้อยผู้ชายก็เหมือนกันถ้ายอมรับตามความเป็นจริงของเมียเราที่มีความแก่ลงเรื่อยๆมีความหนังเหี่ยวมีความอ้วนมีความผมขาวมีความฟันหลุดมีความเฒ่าชะแลแก่ชราถ้าผู้ชายยอมรับตามความเป็นจริงของภรรยาได้ตัวสามีก็จะมีความสุขในปัจจุบัน ถ้าต่างคนต่างยอมรับซึ่งกันและกันได้ยอมรับตามความเป็นจริงที่อยู่ตรงหน้าได้ทุกคนจะมีความสุขเรายอมรับว่าคนคนนี้คือสามีเรายอมรับว่าคนคนนี้คือภรรยาแล้วเราจะพึงพอใจเฉพาะในสามีภรรยาของตนเราจะมีความสุขทั้งคู่ในปัจจุบันเพราะสามีจะไม่สร้างความเบียดเบียนเดือดร้อนแก่ภรรยาและภรรยาก็จะไม่สร้างความเบียดเบียนเดือดร้อนต่อสามีจะมีความสุขในปัจจุบัน ความสุขคืออะไรการยอมรับตามความเป็นจริงการยอมรับตามความเป็นจริงการรู้เห็นตามความเป็นจริงเรียกว่าวิปัสสนา วิปัสสนาคือการพิจารณาไปตามความเป็นจริงเออทุกวันนี้กูแก่ลงมากนะเออทุกวันกูเหี่ยวลงมากนะแต่ไม่ต้องไปพิจารณาคนอื่นนะไม่ใช่อีตัวผัวไปนั่งพิจารณานั่งมองมากเป็นตัวมึงเหี่ยวนะทุกวันนี้เนาะหน้ามึงแก่แก่เนาะทุกวันนี้ดูสิดิความเหี่ยวมึงไม่คิดจะดูแลตัวเองเหรอไม่ต้องไปพิจารณาคนอื่นพิจารณาตัวเองเอาความแก่ความเสื่อมของตัวเองไปที่ตั้งย้อนกลับไปดูซิสิบปีห้าปีที่แล้วเนี่ยตัวเองเนี่ยมีความหน้าตาผิวพรรณเนี่ยเต่งตึงยังไงแต่ปัจจุบันผ่านมาล่วงเวลาผ่านมาสิบปีเรามีความเหี่ยวย่นเสื่อมทรามไปเป็นธรรมดายังไงบ้าง เรามีความทรุดโทรมลงไปกว่าเดิมเป็นยังไงบ้าง ให้มองเห็นโทษให้มองเห็นโทษของการมีชีวิตของเราให้มองเห็นโทษของการดำรงอยู่ของเราให้มองเห็นโทษของการเสื่อมสลายแตกทำลายไปแห่งกายของเราเองลองดูซิว่าทุกวันนี้ตัวเองเสื่อมขนาดไหน ถ้าเรามองเห็นความเสื่อมในชีวิตของตัวเราเองได้ในวันนั้นเราจะยอมรับความเป็นจริงแล้วความทุกข์เราจะน้อย ทำไมการยอมรับตามความเป็นจริงถึงความทุกข์น้อยเพราะเรายอมรับมันได้ไงทุกวันนี้ที่เราทุกข์เพราะเราไม่ยอมรับถ้าเรายอมรับจะทุกข์ไหมไม่มีทางถ้าเรายอมรับว่าเรามีเงินแค่นี้ก็ใช้แค่นี้จะทุกข์ไหมไม่มีทางทุกข์แต่ถ้าเราไม่ยอมรับว่าเฮ้ยเรามีเงินแค่นี้ไม่ได้เราต้องมีมากกว่านี้เพราะเราอยากใช้มากกว่านี้เราก็จะเริ่มทุกข์แล้วเมื่อไปแสวงหาทรัพย์มากกว่านั้นแต่หาไม่ได้ทุกข์ไหม ทุกข์ถ้าไปแสวงหาทรัพย์ผิดด้วยการไปกู้หนี้ยืมสินมาแล้วบอกว่าฉันหาได้ตอบสนองต่อความต้องการของตัวเองแล้วก็ไปเป็นหนี้ทุกข์ไหมทุกข์ ทุกข์เพราะอะไรไม่ยอมรับตามความเป็นจริงว่าเราทำได้แค่นี้ ทำได้แค่ไหนมันต้องแค่นั้นไงอย่าไปดันทุลังเอาให้ได้ถ้าเราพยายามจะดันทุลังเอาให้ได้ความทุกข์จะเกิดขึ้นแก่เรา ดังนั้นวิธีการแก้ทุกข์พระพุทธเจ้าจึงสอนศีลสมาธิปัญญาแต่ในฐานะฆราวาสเราพระพุทธเจ้าจึงสอนทาน ศีลภาวนา ทานคือการให้ การให้ยังไงการละความตระหนี่ขี้เหนียวในใจโดยปราศจากมลทินไม่หวังอยากได้สิ่งใดตอบแทนกลับคืนมา เนี่ยเรียกว่าการสละจาคะให้โดยไม่หวังผลตอบแทนกลับคืน นั่นคือลักษณะของการให้ที่ถูกต้องไม่ต้องหวังผล ถ้าเราหวังผลเราจะทุกข์เช่นเรา เคยให้ความช่วยเหลือคนเนี้ยไว้แล้ววันหนึ่งในคนเนี้ย มันได้ดีขึ้นมา แต่วันเนี้ยเรากลับเป็นคนทุกข์ใจแทน วันเนี้ยเราก็เลยเดินทางไปหาคนที่เราเนี่ยเคยให้ความช่วยเหลือไว้ แล้วปรากฏไอ้คนเนี้ยไม่ยอมให้ความช่วยเหลือเรา คิดว่าเราจะทุกข์ไหมทุกข์แล้วเริ่มอะไรทวงบุญคุณเฮ้ยเมื่อก่อนกูช่วยไว้ตั้งเยอะตั้งแยะทำไมวันนี้มึงไม่ช่วยกูบ้างล่ะทวงยังทวงแล้วเนี่ยเรียกว่าทำบุญหวังผล ผลมีแต่อานิสงส์ไม่มี พระเจ้าจึงบอกว่าการทำบุญโดยหวังสิ่งใดตอบแทนกลับคืนมาเนี่ยแสดงว่าในใจเนี่ยมันยังมีมลทินอยู่ เมื่อมีมลทินอยู่เนี่ยความเศร้าหมองในการให้ทานนั้นจึงยังเกิดขึ้นได้ เช่นการให้ทานของเราเนี่ยไปอ้อนวอนขอร้องเทพเทวาขอให้ข้าพเจ้ามีความสุขพ้นจากความทุกข์ประสบความสำเร็จในการใช้ชีวิตทำสิ่งใดเจริญรุ่งเรืองทำยี่สิบบาทขอให้ถูกหวยร้อยล้านพันล้านเราพยายามคิดสร้างเหตุปัจจัยแบบนี้ตลอดเวลาเนี่ยเรียกว่าการทำบุญแล้วยังคาดหวังผลของบุญนั้นอยู่พระเจ้าบอกว่าถ้าเราทำแบบนี้มีผลใหญ่แต่ขาดอานิสงส์ใหญ่ ผลใหญ่คืออะไร ผลใหญ่เนี่ยเช่นการที่เราทำบุญแล้วเราตั้งเจตนาขึ้นมาหวังผลในสิ่งนั้นว่าจะได้จะมีจะเป็นในสิ่งใดสิ่งหนึ่ง เช่นการที่เราทำบุญเพราะทำตามประเพณีปู่ย่าทายายทำตามตามกันมาทำเพราะว่าอยากเสวยผลของทานนั้นทำเพราะหมอดูร่างทรงเนี่ยบอกเรามาว่าทำแล้วจะได้ดีทำแล้วจะเจริญรุ่งเรืองทำเพราะว่าเราคิดว่าเราเนี่ยจะไปเกิดเป็นเทพนิกายนั้นนิกายนี้ในเทวดาสวรรค์ชั้นนั้นชั้นนี้เราทำเพราะเราเห็นสมณะชีพราหมณ์เนี่ยไม่มีอาหารไม่สามารถหุงอาหารกินเองได้เราจึงหุงอาหารเพื่อเลี้ยงสมณะชีพราหมณ์เหล่านั้นเพื่อที่จะให้เขาเนี่ยไม่อดอยากอาหาร ถ้าเรายังหวังผลในสิ่งนี้อยู่เราก็จะไปเกิดเป็นเทวดาเนี่ยในชั้นต่างๆนี่เรียกว่าผล แต่อานิสงส์เนี่ยคือสิ่งที่ทำให้เราเนี่ยพ้นทุกข์ได้ในปัจจุบันขณะนี้เลยพ้นจากการเกิดการแก่การเจ็บการตายการพลัดพรากผิดหวังจากของอันเป็นที่รัก คำถาม ถ้าอาจารย์ถามทุกคนในที่นี้ว่า ระหว่างอาจจะให้เลือกสองอย่างหนึ่งเลือกในการไปเกิดเป็นเทวดาเสวยความสุขแล้ววันหนึ่งจะต้องกลับมาเวียนตายเวียนเกิดเจอความทุกข์ไม่ซ้ำไม่ไม่ไม่มีวันจบมันสิ้นกับสองให้เลือกการพ้นจากความทุกข์ทั้งปวงไม่ต้องพลัดพรากผิดหวังจากสิ่งอันเป็นที่รักอีกต่อไปเลยชั่วนิรันดร์กาลคำถามจะเลือกหนึ่งหรือจะเลือกสอง เลือกสองใช่ป่ะเพราะอะไรถ้าเลือกสองคือมันถาวรไงมันตัดจบเลยนี่เรียกว่าอานิสงส์ใหญ่แต่ถ้ายังเลือกหนึ่งยังไปเป็นเทพนิกายและนิกายนี้ยังได้รับผลของ